สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ 1:100 Barbatos Lupus Rex ครับผม ก็ จากเทปที่แล้วที่เรา fastbuild ไปเนี่ย ก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับก็ต่อไม่ยากนะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนก็เยอะพอควรนะฮะ โครงในก็สวยมากนะฮะ แล้วก็ผมจะให้ดูอันนี้นะฮะ อันนี้คือชิ้นที่เกินมานะฮะ ชิ้นที่เขา ไม่ใช้นะฮะ ซึ่งเยอะมากนะฮะ ก็จะมีทั้งมือนี่มาครบนะฮะ ทั้งมือกำมือแบนะฮะ มีชิ้นของโครงเท้านะฮะ แล้วก็ตัวเท้าแต่ว่าไม่มี PC มาใช้ มันก็เลยติดด้วยกันไม่ได้เท่านั้นเอง ชิ้นต้นแขน เห็นไหมฮะ เยอะมาก เอาไปทำเป็นอะไร โอเคผ่านไป แล้วก็ อันนี้เป็นชิ้นของ Action Base 3 ชิ้น นะฮะ เป็นชิ้นของ Action Base โอเค เรามาดูกันที่ ตัว Barbatos กันดีกว่าครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะฮะ ขั้นแรกก็คือสำหรับล็อตแรกนะฮะ ก็จะเป็น Action Base ฐานมุกนะฮะ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ย ลายที่เขาให้มาก็ไม่เหมือนกับ ที่ขายในท้องตลาดนะ อันนี้ผมตัดเส้นเพื่อให้ มองเห็นชัดขึ้นนะ มันคนละลายกัน แล้วก็ ตัวเนี้ยมันจะมีตัวล็อกไว้หลายอันเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยแสดงให้ดู แล้วก็จะมีฐานค้ำสำหรับอาวุธนะฮะ แล้วก็ ค้ำหางได้ด้วยนะฮะ มือกำนะครับ อีกหนึ่งคู่นะฮะ ตัวนี้ผมทาสีมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มือแบนะฮะ ตัวบาบาทอสนะครับ แล้วก็ อุลตร้าลาร์คแมทนะครับ แล้วก็ตัว ยึด แล้วก็สายเส้นสลิงอันนี้ นะครับ นี่คือทั้งหมดที่เขาให้มาในกล่องแหละ ก็จะได้เป็น Barbatos Lupus Rex ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนเลย เรามาเริ่มกันจุดขยับที่หัวนะฮะสำหรับหัวนะครับก็คือ ก้มไม่ได้นะฮะ ก้มค่อนข้างที่จะมันจะติดคางสีแดงๆตรงนี้ เงยนะฮะ ซ้ายขวานะฮะ หมุนได้รอบครับ ไหล่ครับ สามารถยกขึ้นนะฮะ ยกลงได้นะฮะ ชิดถึงขนาดนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ สามารถยกขึ้นได้เช่นกันฮะ ตัวแขนนะครับ หมุนได้รอบนะฮะ แต่ตัวไหล่มันจะไม่ได้ตามไปนะฮะ แล้วก็แขนรู้สึกว่า จะไม่มีแรงนะ เพราะว่าทั้งสองเป็นทั้งสองข้างนะฮะ เป็นเพราะว่า จอยเนี่ยมันเป็นแค่ อันนี้อันเดียวนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไป ทำให้นะฮะ ถืออาวุธอุลตร้าลักแมทไม่ได้ มันจึงต้องมีเสาค้ำมา ก็คือแขนเนี่ย สมมติว่าไฮเกรดนะฮะ แข็งแรงกว่านะครับ อันนี้ง่อยมากครับ คือถ้าวางอาวุธปุ๊บเนี่ย ยังไงก็ร่วงครับ ตรงข้อศอกก็เช่นกันนะฮะ ของไฮเกรดนะฮะ แข็งแรงกว่า นะครับ สามารถกางแขนอย่างนี้นะฮะ คือเดี๋ยวจะเห็นได้เลย พอผมปล่อยมือปุ๊บนะ มันจะร่วงนะ แล้วลองนึกภาพว่าถือ อุลตร้าลักแมทแล้วมันก็จะร่วงมากกว่าเดิมนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้ สุดแสนจะง่อยนะฮะ มือนะฮะ ขยับขึ้นลงได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้รอบ ตัวกระโปรงข้าง อ๋อ อกก่อนดีกว่า ตัวอกนะฮะ ก็สามารถยกขึ้นนะฮะ ก้มลงนะฮะ แล้วก็หักซ้ายขวานะครับ เราก็จะมีโชคนี้ ขยับตามนะฮะ แต่ว่าหมุนไม่ได้รอบนะฮะ หมุนได้แค่นี้เพราะว่ามันติดโชคนั่นเองนะครับ ได้เท่านี้ กระโปรงข้างนะฮะ ขยับขึ้นลงได้ครับ แล้วก็หมุน นะฮะ มาหน้าหลัง กระโปรงหน้านะฮะ วันนี้ผมตัด ออกจากกันนะครับ ก็จะทำให้มันมีอิสระ ในการขยับที่แยกจากกันได้ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะหลุดง่ายครับ ขยับนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีอะไร มันไม่มีร่องอะไรให้ยึดเลยนะ มันแค่เสียบเข้าไปประกบเฉยๆนะฮะ ฉะนั้นตอนเล่นก็ระวังหน่อยละกันนะฮะ ตัวขานะฮะ หมุนได้นะครับ แค่นี้ เพราะมันจะติดกระโปรงหลังนะฮะ สามารถเตะขาขึ้นนะครับ ได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมตัดตรงนี้ออกไปให้เรียบร้อยแล้ว งอหัวเข่า นะครับ ก็ได้ชิดนะครับ ตามดีไซน์ของเขานะฮะ แล้วก็ ขาเท้านะฮะ ก็จะเป็นวงแหวนเหมือนกันนะครับ ก็ขยับได้อย่างนี้ แล้วก็ ตัวปลายเท้าด้านหน้าก็สามารถหักก้มลงได้ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอย แล้วก็มีโช้ค หลอกๆนะฮะ อยู่ด้านหลัง กระโปรงหลังขยับไม่ได้นะฮะ backpack ขยับไม่ได้นะฮะขยับได้แค่หางนะครับขึ้นลง อย่างนี้ โอเคแล้วนี่ก็คือจุดขยับทั้งตัวนะฮะของเจ้าบาบาทอสนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว high grade แน่นกว่านะฮะแต่ว่า1:100เนี่ยสมส่วนกว่านะฮะในเรื่องของแขนยาวแล้วมันดูสมส่วนกว่ากันเยอะ อ้อเกือบลืมนะมีจุดหนึ่งที่ผมลืมอีกแล้วคราวที่แล้วผมไม่ได้รีวิวตอน high grade ก็คือตรง หลังแขนด้านนี้นะฮะสามารถเปิดแขนกลออกมาได้ซึ่ง เปิดยากมากนะฮะสำหรับตัว1:100นี่เปิดยากมากเพราะว่าพอมันเข้าล็อกแล้วเนี่ย มันจะไม่ออกเลย นะฮะก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะฮะ ซึ่งแขนกลนี้นะครับก็สามารถ เอามาเสียบกับอาวุธได้เลยเช่นกันนะฮะ ก็เสียบให้มันดังแกรกเท่านั้นเองนะฮะ นี่ มันก็จะอยู่ของมันแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันหนัก <laughs> เข้าใจเนาะก็เลยไว้เสียบกับอันอื่นดีกว่าอันนี้หนักมากนะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดูลูกเล่นที่ tail blade นะฮะก็คือ อันนี้เขาจะทำมาดีหน่อยเพราะว่าดีหมายถึงดีกว่า high grade นะ ก็ถอดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ดึงตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็แยกมาเป็น2ชิ้นนี้นะครับ นำสลิงเส้นใหญ่นี้นะครับเสียบเข้าไปที่ปลายหางนะครับ ด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปที่ ร่องรูตรงนี้นะฮะ สุด ก็เมื่อใส่แล้วนะฮะเราก็หักปลายหางมันเลยนะฮะ แล้วก็ให้มันเข้าไปกับร่องตรงนี้จะเห็นไหม มันจะมีร่องของมันอยู่ รู้สึกว่าจะมองไม่เห็นในกล้องมันจะมีร่องของมันอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็ทำเป็นเหมือนจะงอยไว้ครับเพื่อที่ว่าเวลาใส่แล้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้หลุดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็นำทั้งหมดนะฮะเสียบเข้าไปที่ แบ็คแพ็ค แล้วก็ ดัดหางได้ ตามใจนะครับ โอเคสำหรับการใส่อุลตร้าลักแมทก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ นำมือกำนะฮะ แกะ ตรงนี้ออก นะฮะ แล้วก็มันจะมี รูของมันอยู่แล้วนะฮะ ยืดขึ้นมาหน่อย โอเคมันจะมีร่องตรงนี้ แล้วก็รูที่มือนะฮะ ก็ เสียบมันเข้าไปด้วยกัน นะครับ ใส่มือเข้าไปเหมือนเดิม กึ๊บ นะฮะแล้วก็ ถอด เสียบไปกับ ที่มือด้านนี้ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่า มันง่อยมาครับ มันถือได้ไม่อยู่ นะ เดี๋ยวผมจะปล่อยมือนะเดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ย ทิ้งตัวไปแหละ มันถือไม่ได้นะ เนี่ยมันถือไม่ได้มันง่อยมาก เอาให้ยืนค้ำแบบนี้เลยก็ได้อะ คือแบบ มันหนักอะ ฉะนั้นก็เลยต้องมีตัว เสาค้ำตัวนี้นะฮะเพื่อให้ มันวางอาวุธ ได้ เท่ๆอย่างนี้นี่เองนะฮะ นี่คือประโยชน์ของเสาค้ำที่เขาให้มานะฮะ สำหรับฐานมุกที่ให้มานะฮะมันก็จะมีตัวล็อกอยู่3ที่นะฮะตัวล็อกที่แรกนะครับตัวนี้นะฮะสามารถขยับขึ้นลงแล้วก็ ล็อก ด้วยตัวนี้ นะฮะ มันก็จะอยู่แหละ ตัวล็อกด้านหลังนะฮะ ก็จะเพิ่มนะฮะระดับ ความสูง แล้วก็ ล็อกมันก็จะอยู่ โอเค ตัวล็อกอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวล็อก เรียกว่าอะไรดี ล็อกกับตัว ที่ว่าจะมา ใส่กับตัวหุ่นนะตัวล็อกมันจะอยู่ด้านนี้นะฮะเปิดขึ้นไปนะฮะก็จะล็อก มันก็จะอยู่ เปิดขึ้นมานะฮะ ก็จะล็อกก็จะอยู่นี่นะฮะก็คือ ลูกเล่นของฐาน ที่เขาให้มานะครับ โอเคครับนี่ก็คือเป็นขนาดตัวนะฮะเมื่อเทียบกับ 1:144 นะฮะ ก็จะเห็นว่าตัว 1:100 เนี่ยมันดูสมส่วนกว่ากันเยอะนะฮะ แต่ว่า ข้อต่อ 1:144 แน่นกว่านะฮะ ถืออาวุธก็ สะดวกกว่า โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ